วันนี้นะครับผมหัวข้อของวัยรุ่นขี้เหล้านะครับที่ผมจะมาคุยนะผมก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายครับทุกคนค่ากินค่าห้องนะผมค่าเน็ตโทรศัพท์นะผมค่าประกันนะครับทุกคนแล้วก็ค่าเดินทางครับทำงานที่ออสเตรเลียมีเงินเก็บไหมสำหรับผมตอบได้เลยนะครับผมตอบแทนทุกคนขอตอบแทนเพื่อนนะครับว่า สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นออสเตรเลียทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาพบกับช่อง Porplew กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมหัวข้อของวัยรุ่นขี้เหล้านะครับที่ผมจะมาคุยนะครับผมก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายครับทุกคนมาทำงานที่ประเทศออสเตรเลียนะครับผมค่าใช้จ่ายมันพอหรือเปล่าเอ้ยเห็นเขาบอกว่าภาษีแพงนี่ก็หลายๆคนมาเม้นบอกเอ้ยทำไมพูดเรื่องรายได้ไม่พูดเรื่องภาษีล่ะภาษีแพงนะครับผมบางคนอยู่นี่คือแบบไม่สามารถมีเงินเก็บนะครับอะไรเงี้ยก็คือเดี๋ยววันนี้นะผมก็จะมารีวิวนะผมจากประสบการณ์ตรงละกันนะครับของผมเองนะผมที่รายได้ผมได้นะผมในแต่ละสัปดาห์นะผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวแบบตรงๆเลยว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะผมเพื่อนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแนวทางนะครับของคนที่จะมาวีซ่า Work and Holiday นะครับ Work and Holiday นะครับผมสามารถทำงานได้ไม่จำกัดสามารถทำงานได้ full time นะครับทุกคน part time casual ก็ทำได้นะครับทุกคน 1 งาน 2 งาน 3 งานแล้วแต่นะครับว่าคุณมีเขาเรียกสามารถทำไหวนะครับก็ทำได้เลยนะครับคนซึ่งเป็นวีซ่าทำงานนะครับทุกคนจำไว้ให้ดีนะครับผม ไม่เกี่ยวกับวีซ่าอื่นนะครับผมอันนี้ก็คือรีวิวจากประสบการณ์ตรงของผมเองที่ผมทำงานณตอนนี้นะผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขอพูดเรื่องรายได้เมื่อหักลบค่าใช้จ่ายแล้วกันนะครับว่ามันจะเพียงพอต่อการดำรงชีวิตที่ประเทศออสเตรเลียหรือเปล่าจะมีเงินเก็บเหลือหรือเปล่านะครับผมอ่ะมาดูเลยละกันนะครับทุกคน ผมนะครับทำงานที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งร้านคาเฟ่แห่งนี้นะผมจะให้อาหารฟรีทุกคน 1 มื้อนะครับต่อการทำงาน 1 shift นะครับผมทำงานแค่งานเดียวอยู่นะครับทุกคนอันนี้ในกรณีที่ทำงานงานเดียวนะผมแล้วก็ได้ข้าวฟรี 1 มื้อนะครับผมซึ่งผมบอกตรงๆเลยว่ารายได้ของผมนะครับเมื่อก่อนที่อยู่เมลเบิร์นใช่ไหมผมได้เกือบ 30นะครับบางทีบาง week ได้ 48 ตามที่ทุกคนเห็นในวิดีโออันเก่าของผมนะครับที่ผมรีวิวรายได้ตอนอยู่เมลเบิร์นตอนนี้ผมอยู่ซิดนีย์นะครับผมได้รายได้ 25 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงครับฟังดีๆนะ 25 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะครับผมซึ่งอันนี้ผมจะอ้างอิงจาก week ที่แล้วที่ผมทำนะครับผมขอบอกก่อนรายได้ที่ประเทศออสเตรเลียครับไม่ได้จ่ายเป็นเดือนจ่ายเป็น week นะครับ week ก็คือสัปดาห์นะครับทุกคน 1 สัปดาห์ผมก็จะได้ตังค์นะผมทำงานปุ๊บ 1 สัปดาห์ผมก็จะได้ตังค์ครับทุกๆ สัปดาห์ผมก็จะมีรายได้เข้ามานะครับทุกคน week ที่แล้วนะครับผมทำงาน 43.5 ชั่วโมงนะครับผมก็คือภายใน 7 วันเนี่ยผมทำงาน 43.5 ชั่วโมงนะครับผมเมื่อคำนวณแล้วรายได้ทั้งหมดนะครับตอน 1 สัปดาห์ผมได้เท่าไหร่ 87.5 ดอลนะครับทุกคนหรือว่าตีกลมๆแล้วกันทุกคนผมได้ 1,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียครับเนี่ยรายได้ของผม 1 สัปดาห์นะผมหลังจากได้รายได้แล้วนะครับทุกสัปดาห์นะครับที่ประเทศออสเตรเลียนะครับผมจะหักภาษีนะครับวีซ่า Work and Holiday ของผมนะครับหักภาษี 15% ครับผมหักภาษี 15% ทุกสัปดาห์นะครับทุกคนเมื่อสิ้นปีภาษีนะครับเราไม่ต้องจ่ายเพิ่มทุกคนอันนี้คือจ่ายแล้วจบนะครับทุกสัปดาห์จ่ายแล้วจบนะครับแต่ว่าเมื่อสิ้นปีภาษีนะครับสามารถนะครับขอภาษีคืนย้อนหลังได้ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าวีซ่าของผมอาจจะขอคืนได้ไม่เยอะเนาะว่าบางคนที่แบบซื้อประกันอะไรเงี้ยมีค่าลดหย่อนอะไรเงี้ยก็คือสามารถขอคืนได้ส่วนหนึ่งนะครับผมก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับแต่ถ้าไม่ได้คืนครับผมก็ต้องยื่นภาษีเหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้คือมาทำงานถูกกฎหมายต้องจ่ายภาษีนะครับผมอ่ะก็หักไปแล้วนะครับสมมุติ 15% ของ 1,087.5 ดอลลาร์เมื่อกี้ก็คือ week นี้นะครับผมจะเสียภาษี 163 ดอลลาร์ทุกคนซึ่งก็จะเหลือเงินประมาณ 924.5 ดอลลาร์นะครับขึ้นตรงนี้เลยนะครับผมอันนี้คือเงินเหลือหลังจากหักภาษีทุกคนหักแล้วจบนะไม่พูดถึงเรื่องภาษีอีกแล้วนะครับทุกคนเพราะผมจ่ายแล้วนะครับสัปดาห์นี้ผมจ่ายแล้วแล้วก็มาพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายผมมีเงินเหลือประมาณ900กว่าแล้วค่าใช้จ่ายอื่นล่ะอ่ะมาพูดกันตรงๆเลยนะว่าผมจ่ายเท่าไหร่ค่าห้องนะครับมาพูดถึงเรื่องค่าห้องนะผมจ่ายค่าห้องประมาณ200นิดๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพูดโดยเฉลี่ยละกันที่1คนอ่ะจะจ่ายค่าห้องนะทุกคนบางคนหาห้องได้ต่ำกว่า200เพราะว่าอยู่ไกลเมืองอะไรเงี้ยแต่ถ้าคิดกลมๆกลางๆแล้วกันนะผมก็คิดเป็นค่าห้อง250นะครับต่อ1คนเนาะนะครับตีไปเลย250นะผมสำหรับค่ากินนะครับทุกคนค่ากินผมก็คิดเป็นกลมๆแล้วกันจริงๆอ่ะคือผมคิดเป็นค่าเฉลี่ยที่ทุกคนควรจะใช้จ่ายแล้วกันนะผมก็ตกประมาณ250ต่อสัปดาห์ทุกคน250ดอลลาร์ต่อสัปดาห์นะครับอันนี้ค่ากินทั้งหมดเลยนะผมแล้วก็จริงๆอ่ะก็คือของผมผมมีอาหารฟรีที่ทำงานนะครับผมก็ตัดไป1มื้อนะครับทุกๆ 5-6 วันเนาะผมก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปนะครับทุกคนจริงๆอ่ะถ้าตีค่ากินนะครับ250 7วันใช่ไหมทุกคนก็ตกวันละ35ดอลลาร์ถ้าคิดง่ายๆสมมติว่า1วันเนี่ยเราทำงานได้ประมาณ100-200ดอลลาร์นะไก่ตัวใหญ่ๆทุกคนไก่ตัวใหญ่ๆไก่อบนะครับคล้ายๆไก่ย่าง5ดาวที่ไทยที่ Woolworths นะครับทุกคนก็คือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ก็11ดอล12ดอลเงี้ยทุกคนซื้อทีนึงก็กินได้หลายวันนะครับทุกคนอันนี้คือวิธีการประหยัดของผมเนาะแล้วก็อย่างเช่นกับข้าวทุกคนส่วนใหญ่ก็18 20อะไรเงี้ยบางทีถ้าเป็นกับข้าวที่เป็นคอนเทนเนอร์ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น take away ครับคือถ้าเป็นร้านไทยก็11 12 13ดอลลาร์ทุกคนอันนี้ก็คือสามารถซื้อได้1มื้อเอ้ยวันหนึ่งผมสมมติผมซื้อ2มื้อผมก็จ่ายแค่ประมาณ25ดอลเนี่ยก็คือใช้ไม่ถึง35ดอลลาร์นะครับทุกคนบางวันผมแทบจะไม่ได้ใช้เพราะว่าบางคนหุงข้าวทานซื้อที่บ้านทำกับข้าวเองที่บ้านอีกแต่ว่าอันนี้คือผมคิดแบบรวมๆนะครับค่าเฉลี่ยละกันนะครับว่าตก ค่ากินนะครับสัปดาห์ละประมาณ 250 ทุกคนก็ลองคิดเอาเองนะครับว่าค่ากินของทุกคนจะกันไว้ที่เท่าไหร่นะครับก็บางคนอาจจะถึง 300 นะครับต่อสัปดาห์บางคนก็ 200 ดอลลาร์นะครับผมจริงๆถ้าเฉลี่ยจริงๆของผม 200 ดอลลาร์ประมาณนั้นนะครับทุกคนต่อมาค่ากินนะครับผมคิดเป็น 250 ค่าบ้าน 250 นะครับทุกคน หลังจากนั้นค่าห้องนะครับทุกคนผมบอกก่อนนะครับที่ประเทศออสเตรเลียนะครับรวมค่าน้ำรวมค่าไฟนะครับทุกคนรวมค่า Wi-Fi ทุกคนเราไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับจ่าย 250 ก็คือจบไม่มีจุกจิกนะครับทุกคนนี่จบนะสำหรับผมก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาคือค่าประกันทุกคนหลายๆคนบอกค่ารักษาพยาบาลแพงเนี่ยใช่ครับผมค่ารักษาพยาบาลที่นี่แพงครับแต่ว่าเราก็จะมีตัวประกันสุขภาพทุกคนที่เราจะต้องซื้อทุกเดือนนะครับผมซึ่งของผมนะครับก็ซื้อไว้ที่53 ดอลลาร์ต่อ 1 เดือนทุกคนถ้าตกต่อ 1 สัปดาห์ทุกคน 1 สัปดาห์เนี่ยผมจะต้องจ่ายนะครับทุกคน 13.25 ดอลลาร์เฮ้ยเนี่ยค่าประกันของผมนะครับทุกคนอันนี้คือเป็นประกันที่คุ้มครองต่ำที่สุดนะเพราะว่าของผมก็คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาลนะครับทั้งที่ไทยหรือว่าที่นี่เนาะแต่ว่าก็มีไว้เพื่ออุ่นใจทุกคนอันนี้ก็ซื้อไว้นะวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งคุณทำงาน 25 ดอลลาร์ทุกคนแต่คุณมาจ่ายค่าประกัน 13.25 ต่อ 1 สัปดาห์เห็นไหมอันนี้ make sense ไหมก็สำหรับของผมนะครับจ่ายที่ 13.25 ดอลลาร์ออสเตรเลียต่อสัปดาห์นะครับทุกคนแล้วค่าเดินทางล่ะจริงๆอ่ะค่าเดินทางผม0 บาททุกคนเพราะอะไรผมเช่าห้องครับติดกับที่ทำงานใกล้กับที่ทำงานครับผมค่าใช้จ่าย0 บาทนะครับแต่ว่าอันนี้ผมคิดกรณีแทนเผื่อคนอื่นอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ที่ทำงานนะครับก็เฉลี่ยประมาณ 40 ดอลลาร์ละกันนะครับต่อ 1 สัปดาห์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นมีค่าโทรศัพท์ทุกคนโทรศัพท์เราก็ต้องใช้เน็ตนิดนึงนะครับเมื่อเราออกไปข้างนอกนะครับแม้ว่าเราจะมี Wi-Fi ที่ห้องแล้วทุกคนผมจ่ายที่30 ดอลลาร์นะครับต่อ 1 เดือนเนาะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะผมก็ประมาณ 30 ดอลลาร์นะครับก็ได้จำนวนกิกเยอะอยู่นะครับผมก็ที่ออสมีโปรโมชั่นเยอะนะครับขึ้นอยู่กับว่าเครือข่ายที่เราใช้ด้วยนะครับทุกคนค่าเน็ตที่นี่นะ30 ดอลลาร์ต่อ 1 เดือนนะผมถ้าตกสัปดาห์นะครับก็หาร4เนาะก็สัปดาห์ละ 7.5 ดอลลาร์ทุกคนผมจ่ายค่าเน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ผมเนี่ย 7.5 ดอลลาร์ต่อ 1 สัปดาห์ถูกไหมถูกไหมไม่รู้นะครับทุกคนคิดเอาเองเนาะคิดเอาเองนะครับทุกคนอ่ะแล้วพอมารวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดอันนี้คือค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ที่แบบคิดแบบกลมๆนะครับคนส่วนใหญ่อาจจะจ่ายราคาประมาณนี้นะครับผมเมื่อบวกกันทั้งหมดทั้งค่ากินค่าห้องนะผมค่าเน็ตโทรศัพท์นะผมค่าประกันนะครับทุกคนแล้วก็ค่าเดินทางนะครับ5ค่าใช้จ่ายเนี่ยครับทุกคน5อย่างนี้นะครับรวมกันเมื่อกี้นะที่ผมบอกไปแล้วนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวสรุปให้ไว้ตรงนี้นะทุกคนก็คือรวมกันแล้วนะครับจะได้560.75 ดอลลาร์ออสเตรเลียครับทุกคนเนี่ยค่าใช้จ่ายทั้งสัปดาห์ของผมเลยนะหมดแล้วค่าใช้จ่ายของผมไม่มีอะไรแล้วทุกคนเราลองมาดูกันใหม่นะผมว่ารายได้นะครับหักภาษีปุ๊บหักค่าใช้จ่ายปุ๊บเราจะเหลือเท่าไหร่ทุกคนก็ทั้งหมดนะครับจะเหลือ 363.75 ดอลลาร์ออสเตรเลียครับทุกคนนี่คือเงินที่เหลือเก็บของสัปดาห์นี้ของผมเลยทุกคนเนี่ยผมทำ1งานผมมีเงินเก็บเหลือ1ก้อนเนี่ย 363.75 ดอลลาร์ออสเตรเลียทุกคน สมมติว่า 1 เดือนทุกคนก็ลองคูณ 4 เข้าไป นั่นก็เป็นเงินเก็บนะผมที่หักค่าใช้จ่ายแล้ว นั่นแหละก็คือเป็นเงินเก็บทั้งหมดนะครับ ลองมาดูนะครับ ปกติ 1 ปีมี 52 สัปดาห์ใช่ไหมถ้าเอา 350 ที่เราเหลือทุกสัปดาห์ อันนี้คือในกรณีที่เราทำงานเดิมไม่ได้ย้ายงานไปไหนนะครับทำตลอดช่วง 1 ปีนะครับสมมุติเนาะตีเป็นทำงานแค่ประมาณ 50 สัปดาห์แล้วกันทุกคนนะผมครับมีเงินเก็บทุกสัปดาห์ 350 นะผมเงินเก็บทั้งหมดเราจะมี 17,500 ดอลลาร์ออสเตรเลียทุกคนผมทำงาน 1 ปีพอละผมจะกลับไทยทุกคนผมเอาตังค์ 17,500 เนี่ยลองตีเป็นเงินไทยสิก็เหลือประมาณเท่าไหร่ประมาณ 400,000 นิดๆทุกคน 1 ปีทุกคนสามารถมีเงินเก็บที่หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับกลับไทยประมาณ 400,000 ซึ่งผมก็อยู่ที่นี่จริงๆแล้วผมก็ทำแบบนี้จริงๆทุกคนและมันก็สามารถเก็บได้ทุกคนแล้วบางคนทุกคนผมจะบอกเลยนะครับว่าทั้งเพื่อนผมหลายๆคนส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ทำงานเดียวครับทุกคนผมก็ไม่ได้ทำงานเดียวนั่นแสดงว่างานที่2เนี่ยคือไม่ต้องไปหักอะไรแล้วนอกจากสมมติหักภาษีเสร็จแล้วนะผมก็เอามาบวกกับ350ก้อนแรกทุกคนก็จะได้เป็นเงินเก็บที่มากขึ้น มากขึ้นถูกไหมสำหรับคนทำ2งานบางคนโหดกว่านั้นคนทำ3งานโอ้โห1 ปีเขาคนนั้นอ่ะคนที่ทำ2งาน3งานจะมีเงินเก็บเท่าไหร่อันนี้ลองให้ทุกคนไปคิดนะครับผมก็นั่นแหละครับคือเงินเก็บทุกคนอันนี้คือเพื่อให้ทุกคนมองเห็นภาพนะครับกับการทำ1งาน1งานมีเงินเก็บไหมมีครับผมตอบได้เลยผมตอบแทนทุกคนนะถ้าทำ2งาน1งาน2งานคุณมีเงินเก็บไหมมีแน่นอนมี double ก็คือมี2เท่าเลยอันนี้ผมบอกวิธีการคำนวณค่าใช้จ่ายคร่าวๆทุกคนนะครับว่าทำงานที่ออสเตรเลียมีเงินเก็บไหมสำหรับผมตอบได้เลยนะครับผมตอบแทนทุกคนขอตอบแทนเพื่อนนะครับว่ามีนะครับสำหรับวีซ่า Work and Holiday นะครับที่สามารถทำงานได้ไม่จำกัดนะครับคนก็นั่นแหละครับผม อีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมอยู่ที่นี่ผมไม่มีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าเงินหมุนทุกคนเอ้ยสัปดาห์นี้คือเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายเยอะกว่ารายได้ทุกคนไม่เคยมีเลยนะครับทุกคนเกือบ1ปีที่ผมอยู่ที่ออสเตรเลียนะผมไม่เคยเกิดปัญหานี้เลยนะการที่เรานะครับผมได้รับรายได้เป็นรายสัปดาห์ทุกคนมันสามารถจัดการค่าใช้จ่ายของเราได้อย่างเช่นเอ้ยสัปดาห์นี้เรามีเงินได้น้อยเนี่ยเอ้ยก็ไปหาทำงานเพิ่มนะครับเอ้ยอาจจะเป็น2วัน3วันเพิ่มนะครับทุกคนก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเงี้ยเอามา cover ค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายไปอะไรเงี้ยครับทุกคนซึ่งมันสามารถจัดสรรได้ง่ายกว่าทุกคนซึ่งอันนี้แหละครับผมเป็นข้อดีที่ได้รับรายได้เป็นสัปดาห์ด้วยนะครับอันนี้ส่วนตัวของผมเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็เคลียร์นะครับทุกคนให้ทุกคนมองเห็นภาพนะครับผมว่ามาทำงานที่ประเทศออสเตรเลียแล้วมีเงินเก็บไหมนะครับผมอีกเรื่องนึงนะครับหลายๆคนมีคำถามเข้ามาเอ้ยแล้ว ถ้าจะมาแบบนี้มายังไงทุกคนคำถามคือ800,000 ล้านคำถามถามผมเข้ามาเนาะแสดงว่าคุณไม่ได้ติดตามช่องผมใช่ไหมเนี่ยช่องผมเนี่ยรีวิวแบบละเอียดแบบละเอียดมากครับวิธีการมาใช้เงินเท่าไหร่ใช้เอกสารอะไรบ้างนะทุกคนก็คือผมไม่ได้มาเอเจนซี่ครับเอเจนซี่ผมไม่รู้จักเลยนะทุกคนคือช่องผมอธิบายละเอียดมากทุกคนสามารถไปไล่ดูคลิปเก่าได้เลยนะผมว่ามาออสเตรเลียยังไงทำยังไงทุกคนผมบอกหมดเลยนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมมาเป็นวัยรุ่นออสเตรเลียด้วยกันนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะผมก็ไม่ได้แบบปิดกั้นไม่ได้เอ้ยแบบกักงานเอ้ยว่าทำไมไม่ตอบอะไรเงี้ยแต่ก็อยากจะให้ทุกคนศึกษานิดนึงครับว่าเอ้ยมาได้ยังไงนะครับมาที่ออสเตรเลียต้องมีวีซ่านะครับผมถ้าบางวีซ่าก็อาจจะต้องใช้เอเจนซี่อะไรเงี้ยทุกคนก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็มาเป็นวัยรุ่นออสเตรเลียด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับวันนี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ